ตามกันหมดแล้วตอนนี้
น่าจะรู้ได้แค่แบบ มีแค่ไม่กี่คนที่เห็นแบบจำง่ายๆอ่ะ มันจะอยู่ โอ้โห
โหซัน
<laughs>
ทำไมไม่มีดวงเป็นฆาตกรเลยวะ
Oh no!
ไม่รู้กาดเป็นมันหน่อยอะ
เปอร์เซ็นต์น้อย
หัดทำชั่วซะบ้าง
อะไร
เชี่ยทำชั่ว
พอดีเป็นคนดีอะนะ
ฮะมึงเนี่ยนะ
เพื่อนเลยเนี่ยเปิดมาเจอฆาตกรเลย
ซันอย่าตายนะซัน
เอ้า
แต่
ซันมันดัก
เฮ้ยมันเอากู
ไอ้
มึงอยู่ไหนอยู่ไหน
เบรกเบรก
โอเค
อยู่ตรงเอ้ยทันปะวะ กำลังวิ่งไปบ้านใหญ่ เฮ้ยบ้านฟาร์มบ้านฟาร์ม
มันไล่คนอื่นเลยไอ้เหี้ย
เออเชียไม่เป็นไรดีแล้ว
เดี๋ยวบอกไม่ตาย
เจขอห้าเครื่องขอห้าเครื่อง
พี่ซันมึงอยู่ไหนวะ
ถ้าเดี๋ยวนะท่านไข่อ๋อท่านกูดีกว่า
บัว อยู่ไอ้ตรงบ้านโอเค อยู่ไอ้คนที่มันโดนไล่อยู่อะ
บ้าน
อยู่บ้านไหน
อุ้ยใครอะหล่ออะ
ตัว L อ่ะ
เป็นนะ
อ๋อไม่กูเห็นแล้วพี่ซันโดนไล่
อะไร มันไม่ไล่ละไล่มือเลย
เอ้าไอ้เหี้ยหมายความว่าไงอะ
ไล่เฮียอะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกันมันก็เดินทิ้งไปเลย
เอ้ยมานี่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 
จู่ๆก็ทิ้ง
เอ้ยแต่ไอ้
มานี่
แก๊งถามตัวเลย
เออ
อยู่กันอยู่กัน ไอ้เหี้ย
<laughs> ไอ้เหี้ยเจ็บคือไอ้เหี้ยเจ
ไปเดินพร้อมกันแล้วเดินกันปะ
<laughs>
เฮ้ยเดี๋ยวมันแยกร่างมาวะ
กูมากูมา
กูเอามา
เยอะโอเคเรียบร้อย
<laughs> ไปพวกเรา
ไปเดิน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 
ไป มามาจุ่ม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 
มัน กินจุ่ม ปื๊ดปักมันไว้ เดี๋ยวมาไม่มา
เดี๋ยว
ช่วยกูช่วยกู
ถ้าฆาตกรขึ้นมาบอกกูด้วย
กูมี
มา
กูไม่รู้
sixth sense sixth sense เฮ้ยมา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 
มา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 
เฮ้ยพวกเรากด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 
ลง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 
เฮ้ยมัน
เรียบร้อยผม
เฮ้ยเฮ้ยเกือบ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 
มันไล่ผู้หญิงมันไล่ผู้หญิงพวกเขามันไล่ผู้หญิงพวกเขา เฮ้ยฟังฟังฟังลงฟังลงฟัง
มาแล้วมาแล้ว
สามสามสาม
เฮ้ยเฮ้ย
ไปเลยมาตาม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  ไม่บอกไม่บอกแล้วไม่บอกมา
เฮ้ยเอากูเอากูเอากู เอ้ยเอ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน
เดี๋ยววะ
ต่อไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่โดนไม่โดนวิ่งวิ่งกระจายกันวิ่งกระจาย
ต้องบอกคุณนานว่าท่านั้น
ไอ้เหี้ยแล้วคือหัวดำๆมันไม่รู้ด้วยว่าหันหน้าไปทางไหน
นานอยู่ระดับหนึ่งอะ
ไอ้พวกมึงอย่าวิ่งก่อโควิดกันเว้ยวิ่งแย่ๆ
กูกำลังวิ่งแย่อยู่แต่ว่าไอ้นี้
นี่เรากำลังแกล้งเขาอยู่หรือเปล่าวะ
เอ้ยอีกนิดนึงกูใกล้จูคูดาวเสร็จละ
เนี่ยจู่ๆกูก็สงสารฆาตกร
ของ
เอ้ยที่เดิมที่เดิมจุดแรกจุดรวมพลจุดแรก
อยู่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 
กำลังไปกำลังไป
เอ้ยมันตามมันตามมันต ตามมาตาม
มาละมาละ
ไอ้พวกเราเตรียมตัวไล่คาถา
ปั๊บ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 
ปุ๊บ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 
มันไล่หัวขาวเลย
เชี่ย น่าสงสารวะ
ขาว หาง่ายดี
เออ
เหี้ย
มันหาง่ายดี
เด็ก เหี้ย
เดี๋ยวพวกไปอ่านไลน์กลุ่ม
อยู่ในผมแกะดำไงไม่มันแกะขาวตัวเดียว
พี่แพนนี่ติดว่ะ
เฮ้ยซันช่วยน้องหัวขาวหน่อยสงสารน้อง
เฮ้ยไม่ได้ว่ะที่ถ้าปั่นเครื่องนี้ก็คือโดนโซนแน่เดี๋ยวไปปั่นเครื่องไอ้นั่นก่อน
มันเลย บอก เดี๋ยวนะ เดี๋ยวมันซ้ำมาเนี่ย
ไอ้เครื่องชั้นสองนี่
โอเค
อุ้ยใครอะหล่อดี
ปั่นไปแล้วใช่ไหม
อ่ะยัง
เอาออกก่อนเอาเครื่องชั้นสองออกก่อน
ได้ได้ได้เดี๋ยวเอาไปเจอที่เครื่องชั้นสอง
เป็นบางไอทีหนึ่ง
เดี๋ยวกูเอาบ้านตัว L ออก
กูปั่นตรงบ้านไอ้ฟาร์มไป50%ละ
อย่า
เมื่อกี้ช่วยอะไรวะ
ไปติดนะอย่าไปติด
ยัง
พี่ซันมึงหลุดยังอ่ะ
หลุดแล้วหลุดแล้ว
กูอยู่ตัว L นะบ้านตัว
เจอที่
L อ่ะไอ้ตรงที่มึง
บ้านต่ออ้อยได้
โดนเจอ killer ครั้งแรกอ่ะ
ฆาตกรเดินมาไปบ้านฟาร์มนะ
อยู่ก่อนนะ รู้งี้ว่า perk
บ้านสองชั้นออกแล้ว
เจ๊
รู้งี้ perk คิวมาเดี๋ยว
เจ๊ไหนเจ๊
กูอยู่บ้านสองชั้นปั่นเสร็จแล้ว
เจ๊
แต่ฆาตกรน่าจะขึ้นมาเอากูอะคิดว่า
กูอยู่บ้านตัว L มึงวิ่งมาก็ได้นะ
วิ่งอย่าเพิ่งกดนะเว้ย
เออวิ่ง
เออวิ่งมาวิ่งมา
เฮ้ยมันไม่เอากูอะ
ผ่านไหมเนี่ย เฮ้ยมันอยู่ข้างในมันอยู่ข้างในมันเดินไปพี่ด้าน
ผ่าน ไปเลย
ไอ้เหี้ยบอดมันโง่
เฮ้ยมันไล่ถูกมันไล่ถูกตัวมันไล่ถูกตัว
มัน ไม่ใช่บอดมันโง่เว้ยมันวิ่งหน้าจุ่มกำแพง
มันบินวอกมันบินวอกมา
ไกลอยู่อะระยะจากลงฝั่งมาตรงเนี้ยไกลอยู่
ไม่โดนนะเบอร์
อะ
เฮ้ยเน็ตหลุดอะ
เออ
กูวิ่งพี่ซันนี่
ว้า ไหวปะ
อ๋อแต่เดินไปอ่ะ ไม่น่าติดปะวะ ต้องลองอีกตัว
เดี๋ยวติดเครื่องอะไรเวลาเนี่ย
ทำไมกูลืมมาอย่างงี้วะ
อ้าวเน็ต
พี่ทำแบบ
เฮ้ยมัน
เฮ้ยมันมาเฮ้ย มันไล่ถูกมันไล่ถูก
ไม่เป็นไร ไม่อะไรเอาดีไล่ใคร
อะไรพี่ซัน
ไอ้กู
เพราะพี่ซันเจ็บไงมันเลยรู้
พี่ซันหาวิธีหลุด
ไม่ทันข้ามมาต่างไม่ทัน
โอ้ไม่มีไฟฉายวะ
เฮ้ยได้อุ้มว่ะ
เพื่อนมาดิ
ไอ้มาไล่คนเมื่อกี้
พี่ซันไป ไปเลยไปเลยไปเลยไปก่อนไปก่อน
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
ไปหาคิวกันก่อนไป เดี๋ยวให้เจมาช่วยกูดีกว่าไอ้เจไอ้ซันมันตกเฟส2ละ
อ่า ได้ได้
เออมึงมาช่วยกูดีกว่า
จริงๆจริงๆกูอยากให้พี่ซันมาหากูก่อนเผื่อกู ฮิวเร็ว
ไม่
โอ้
เดี๋ยวลอง
เป็นไรไม่เป็นไรยกไม่ยกไม่ต้องยิวอะเปิดประตูก็ออกแล้ว
เชียละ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  โอ้เชียมันหักกระดูกแล้วจ้าไปละทีนี้
โอเคปืนทำงานละ ทำงานแบบ100%ละ
เชียละเอ้ยใครด้านหน้าบังหน่อยด้านหลัง
เฮ้ย
ซัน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 เออ
ทันวะ ตีโคไว้ตีโคไว้
ไม่ทันอ่ะ
ตีโคไว้ตีโคไว้
เออเดินตาย
ไอ้เหี้ยเอ้ยมันอุ้ม
เออซัน
ตายแล้ว
เฮ้ยไม่ทำงานว่ะตอนนี้ตอนดาวแม่งไม่ทำงาน แม่งเอ้ย เออเสียดายเลย
ไม่มีของแก้
ไปก่อนแกเราติดตลกของนางขวดมา
โอ้โหมึงมีปืนตั้งนานมึงไม่ใช้
แล้วยิงว่าวด้วยนะเมื่อกี้
เออ มาเลย เดี๋ยวกูบอกให้
ประตูอยู่ไหนวะ
ด้านไอ้นอนตรงนู้น วิ่ง
ตรงนู้นเหรอ
ตายเออวิ่งเขา
ไปซ้ายซ้าย
มึงอยู่ทางอะไรบอลไอ้บอลโลทับเนี่ย
ไม่ทันวะ
ไปถามพี่ใจ
ดีโคไปอะถ้ามันไม่อุ้มอะ
เดี๋ยวนะมีวิธีมีวิธีโอ้ยไอ้เกียนะ
โอ้โหโดนถึงด้วย
ไปเลยไปเลยไปเลย
อุ้มอะ
ไม่ทันแล้วนี่วะ
ไม่น่าได้ละ กูว่าแล้ว
เฮ้ยถ้าไม่ออกตายกันหมดนะ
เอา item มาเหมือนกันแม่งมีข้อเสียอย่างเงี้ย